สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เรามาในคลิปแรนดอมนะคะ คลิปแรนดอมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ วันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่าความรู้สึกของเขาในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ คือคนคนนี้ แม่หมอว่ามันมีไพ่ของต่างชาติต่างศาสนาด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มันมีไพ่ของรักต่างวัยด้วย นะ มันมีไพ่ของคนที่ต่างศาสนากันด้วยนะคะ เนี่ยมันมีไพ่ และมันมีไพ่ของคนที่ชอบกัน คนที่ห่างกัน คนที่ คือมันมีไพ่ของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมาชอบกันนะคะ แม่หมอว่าคือไพ่มันเตือนเรื่องศีลธรรมด้วยนะคะ เนี่ย มันเป็นไพ่พระนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้แม่หมอว่าน่าจะต่างวัยกับคุณด้วยนะ เนี่ย มันมีไพ่สำหรับใครบางคนก็ห่างกันนิ่งกันด้วยนะ เนี่ยไพ่บอกว่าสำหรับความรู้สึกเขาตอนนี้เขาก็อยากคืนดีนะสำหรับใครที่ห่างกันไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันเนี่ยเขาอยากมาคืนดีเขาอยากมาจับมือเขาอยากมา คืออยากมาปรองดองกันเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเนี่ยแม่หมอว่าและมันเป็นไพ่ที่เตือนเรื่องศีลธรรมด้วยมันมีใครบางคนที่ทำผิดเรื่องศีลธรรมด้วยนะคะเนี่ย ต่างชาติต่างวัยต่างศาสนามันมีไพ่ของคนที่นิ่งกันไปห่างกันไปด้วยนะคะเนี่ยตอนนี้ก็อยากจะ จับมือปรองดองกันอยากจะเข้ามาขอโทษแหละสำหรับใครบางคนเนาะที่รู้สึกว่าไม่ได้ติดต่อกัน คนคนนี้อาจจะมีครอบครัวที่จะต้องดูแลอยู่แล้วอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะหรือเป็นเจ้าของกิจการก็ได้หรือเป็นหัวหน้างานก็ได้หรือคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ที่ต้องสั่งสอนผู้คนหรือมีคนในองค์กรที่จะต้องรับผิดชอบนะคะเนี่ยแม่หมอว่านะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ อ๋อมันเป็นต่างชาติต่างภาษามาสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นคนที่อยู่ไกลกันอ่ะคนที่ต้องเดินทางมาพบมาเจอกัน นะคะ ถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างภาษาก็เป็นคนที่ไกลกันที่จะต้องเดินทางอาจจะต่างจังหวัดก็ได้หรือเป็นคนไทยไปทำงานต่างประเทศก็ได้แต่แม่หมอว่ามันมีไพ่ของต่างชาติต่างภาษามานะเนี่ยมันมีไพ่ที่มันมี มันเป็นไพ่ที่ต่างวัยนะต่างอะไรกันมากๆแต่ว่าก็เข้ากันได้นะคืออารมณ์เขาตอนเนี้ยแม่หมอว่าคือมันเป็นรักสามเศร้าด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นรักที่จะต้องแย่งชิงกันด้วยนะมันเป็นไพ่ The Chariot มันเป็นไพ่ของนักรบอะแม่หมอว่ามันเป็นไพ่ที่จะต้อง คือรักเนี้ยมันเป็นสามเศร้าแน่นอนแม่หมอว่านะมันเป็นไพ่ที่จะต้องแบบ แย่งกันต่อสู้กันเนาะคุณสองคนก็อาจจะห่างกันไม่ได้เจอกันเขาก็อยากคือเขาอยากเดินทางมาพบมาเจอคุณนะคะเนี่ยถ้าอยู่ห่างไกลกันนะคนคนนี้เขาก็รู้สึกแบบ คืออยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขมัน happy เนาะมันเป็นไพ่ต่างวัยด้วยนะคะเพื่อนๆและมันเป็นไพ่ไกลกันด้วย สำหรับคนที่ไม่ได้เจอกันแม่หมอว่าเนี่ยอาจจะมีการเดินทางมาพบมาเจอกันนะ หรือสำหรับคนที่เพิ่งคุยออนไลน์ที่เพิ่งพบเจอกันแม่หมอว่าเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณนะหรืออาจจะให้คุณเดินทางไปเจอเขาก็ได้คือคุณสองคนนี่น่าจะมีการเดินทางอ่ะ อาจจะอยู่ไกลกันต่างจังหวัดต่างอะไรก็ได้นะมันเป็นไพ่เดินทางนะคะแม่หมอว่า ความรู้สึกของเขาตอนนี้ เห็นไหมเพื่อนๆมันเป็นรักสามเศร้าจริงๆนะความรู้สึกเขาตอนนี้คือแม่หมอว่านะมันเป็นไพ่ของคนที่ขยันมากๆตอนนี้เขาก็คิดว่า คือเขากำลังทำงานหาเงินนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นเพื่อนๆก็ได้นะเป็นคนที่แบบทำงานเก่งมากๆคนคนนี้เขาทำงานเก่งมากๆนะคะความรู้สึกเขาก็รู้สึกว่าคุณ คือคุณเข้มแข็งอ่ะคุณหาเงินเก่งคุณดูแลตัวเองได้คุณช่วยเหลือตัวเองได้นะคะมันเป็นรักสามเศร้าด้วยนะคะ Three of Pentacles เนี่ยมันเป็นรักสามเศร้าคือในความรู้สึกเขาตอนนี้เขาก็รู้สึกคิดถึงเรื่องความรักแหละนะคะเพื่อนๆเขาก็มองว่าเพื่อนๆเป็นคนเก่งเป็นคนหาเงินเก่งด้วยแล้วมันมีรักสามเศร้าเข้ามาด้วยนะคะ นะ เนี่ย มันเป็นการถ้าคนที่ไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันแม่หมอว่าเขาก็รู้สึกแบบอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยอยาก แต่เขามองว่าคุณเข้มแข็งคุณรู้สึกแบบเหมือนไม่อยากคุยกับเขาอ่ะคุณอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินก็ได้นะคะ ในความรู้สึก ความรู้สึกของเขาตอนนี้ โอ้โห คือเขาพยายามห้ามใจมากๆนะคะเพื่อนๆดูสิ แม่หมอว่านะ เขาพยายามสงบสติอารมณ์มากๆเลยคุณสองคนเนี่ยสำหรับใครบางคนเนี่ยอาจจะเป็น ขออภัยนะคะเพื่อนๆ คือสำหรับใครบางคนนี่อาจจะเป็นรักลับๆก็ได้เนาะรักที่บอกใครไม่ได้รักที่ต้องเก็บซ่อนนะคะเพื่อนๆดูสิ แม่หมอว่านะเขาอยากมาพบมาเจอคุณอยากบอกรักคุณแต่ได้แต่ห้ามจิตห้ามใจสำหรับใครบางคนก็คือมันมีคนที่เคร่งศาสนาด้วยก็ได้นะ เนี่ยไม่อยากทำผิดนะคะเพื่อนๆพยายามห้ามใจพยายาม เนี่ย พยายามไม่ติดต่อนะคะเพื่อนๆพยายามหักห้ามใจ เนี่ยแม่หมอว่านะ ดูสิ สำหรับใครบางคนก็มีการบล็อกกันด้วยนะมีการแม่หมอว่าคุณสองคนนี่น่าจะห่างกันน่าจะไม่ได้ติดต่อกันนะดูสิต่างคนต่างหักห้ามใจนะมันเป็นรักลับๆด้วยนะพยายาม คือพยายามคิดที่จะไม่ทำผิดนะคะเพื่อนๆพยายามที่จะไม่รักพยายามที่แบบสงบสติอารมณ์สำหรับใครบางคนก็ เนี่ย พยายามนั่งสมาธิพยายามสงบจิตสงบใจแต่ถ้าเป็นความรู้สึกเขาแม่หมอว่าเขารักคุณนะ เนี่ยเขาอยากบอกรักเขาอยากส่งข้อความหาแต่ก็ได้แต่ทำใจเนี่ยอาจจะมีใครบางคนที่แบบ ไม่อยากทำผิดก็ได้เนาะอาจจะเป็นมีการบล็อกกันมีการห้ามไม่ให้เจอกันก็ได้นะรักครั้งเนี้ยแม่หมอว่ามันเป็นรักลับๆแน่นอนนะคะเพื่อนๆ ขอไพ่สรุปหนึ่งใบจ้าความรู้สึกของเขาในตอนนี้ โอ้ เนี่ยแม่หมอว่านะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เนี่ย เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วก็มีความสุขอะแล้วความรู้สึกเขาแม่หมอว่าเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้คุณไปเริ่มใหม่แล้วมั้งอะไรประมาณเนี้ยทำไมคุณดูมีความสุขจังคุณแฮปปี้จังหรืออีกในหนึ่งแม่หมอว่าความรู้สึกเขาเขาก็อยากมาหาคุณอยากติดต่อคุณแหละมันเป็น Eight of Wands เนาะมันเป็นความรู้สึกที่ถูกใจมันเป็นความรู้สึกที่ปรารถนากันมากๆนะคะเพื่อนๆมันเป็นความรู้สึกที่เขาถูกใจคุณมากๆสำหรับคนที่เพิ่งคบเพิ่งคุยกันแม่หมอว่าคนคนนี้เขาเอาจริงนะเขาชอบคุณมากๆเลยนะเนี่ยเขามองว่าคุณทำงานเก่งคุณดูสดใสคุณดูมีความสุขดูสิ คุณดูหลั่นล้าแม่หมอว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกสดชื่นเหมือนการแบบ รู้สึกเฟรชชี่ตลอดเวลานะคะเพื่อนๆนะมันอาจจะเป็นรักต่างวัยด้วยจนรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วก็มีความสุขนะคะเพื่อนๆนะก็มีความชอบคุณมากๆเลยสำหรับใครบางคนที่เพิ่งเริ่มคุยออนไลน์แม่หมอว่าเดี๋ยวเขาก็อาจจะมีการเดินทางมาพบมาเจอคุณนะแต่รักครั้งนี้แม่หมอว่ามันมีรักสามเศร้าขึ้นมาสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ย ค่ะนี่ก็เป็นความรู้สึกของเขานะคะค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ